ปลูกได้
โอเคครับสวัสดีครับ
ลอดถังสี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมธนทนชูชัยยังนะครับอยู่
เมื่อปีตกหนักท่วมถังหรือ เราเห็นคนแบบนี้ครับพ่อ
อ่าในพื้นที่สำคัญนะครับที่บอกว่าพื้นที่นี้เราต้องมากันบ่อยๆ
อ่า สร้างโรงเรือนขึ้นมาครับในโรงเรือนขนาดนี้เลยผมสร้าง
นะครับก็คือ อ่าในส่วนของ
ต้องเพิ่มหนึ่งว่า
อ่าไร่ไร่ที่
ธิดาวันค่ะ
ไร่ธิดาวันนะครับอ่าของผีประนอมปราบแก้วนะครับถึง
ควายหลายที่นะที่เป็นนะ ที่หนึ่งนะ
อ่าเป็นเกษตรกรต้นแบบนะครับ
ที่ ที่ที่ที่เป็น
แล้วก็จะเป็น
ต้องพบกับโรงเรือนโอ้ครับ
อ่ามือหนึ่งของอำเภอจุฬาภรณ์เรานะครับที่จะให้การเรียนรู้ต่างๆแต่เอาละ
ตามยาวแรงครับครับเรา ซื้อมาถึงไม่กระ
คอยว่ากันในรายละเอียดตรงนั้นเพิ่มเติมนะครับ วันนี้
เป็นคู่หลังคาประมาณนี้ครับ
อ่าแค่คนสำคัญของผมนะครับในเทปนี้ก็คือพี่เจเดี๋ยว
ซึ่งการกวางหกยาวสิบสอง
อ่าเราข้างล่างเราเนี่ยครับยังมีเวทีสำคัญนะครับเดี๋ยวกิจกรรมนั้นเป็นของใครแล้วตีไปตีมาอย่างไรเดี๋ยวให้พี่เจได้แนะนำตัวและเล่าถึงภารกิจวันนี้นะครับพี่ครับ
แต่ เราก็ไป เป็นโรงเรือน ของพลาสติกมามุงแผ่นเรือน ข้างๆนี่ก็คือตะข่ายมามา
ค่ะ
เชิญเลยครับ
กัน
ค่ะ ก็นางสาวจิตตวดียืนยงนะคะจากสถานีพัฒนาที่ดินนครศรีธรรมราชนะคะ
อ่าโรงเรือนขนาดนี้จริงตอกอยู่ที่เกือบแสนนะครับต่อหลัง แต่ว่าถ้าตั้งเองเนี่ยราคามัน
วันนี้นะคะเราก็ได้จัดโครงการนะคะอบรมหมอดินนะคะ
สามหลัง
ประจำปี
เดี๋ยวไหมครับรอปากคนมาติดตัวนี้แต่เราเจอไม่เป็นเลย
สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ
ครับ
โดยมีการพัฒนาหมอดิน
ผมใส่ใส่ใจในงานรักษา รักษาเกษตรผมเนี่ยเรียนทุกวิชาเลยตั้งแต่
อาสานะคะหลักสูตรการพัฒนาหมอดินศักยภาพหมอดินอาสาด้านการเกษตรนะคะ
คำนวณเกิดคิดเลขนู่นนี่นั่นเชื่อมเล็กก็ได้ปลูกผักก็เป็นเลี้ยงวัวก็ได้เพราะว่าผมจะเอาเพื่อนมาทำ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 
แล้วก็วันนี้นะคะจะมีหัวข้อในการ เอ่ออบรมนะคะหลายหัวข้อเลยนะคะอาทิเช่นเอ่อโครงการบัตรดินดีนะคะแล้วก็การเก็บตัวอย่างดินเพื่อวิเคราะห์
ผมมา ตาแดง แต่ว่าผมทำเป็นผมทำให้เป็นทั้งสองปากก็ได้
หาธาตุอาหารนะคะ
ทำโรงเรือนนี้ขึ้นมามุงโดยพลาสติกข้างบน
รวมไปถึงการใช้แอปพลิเคชันของกรมพัฒนาที่ดินทางด้าน
อืม
กันโดยมุง
การเกษตรทั้งหมดนะคะ
แล้วก็
ครับ
ผมทำโต๊ะไปแล้วแต่งทีหลัง
โอเคนะครับอ่าวันนี้วิทยากรแล้วก็เนื้อหาหลักๆนะครับมามาจากไหนอย่างไรครับพี่เจครับ
ทำโต๊ะสูงประมาณเนี้ย ไม่รู้เคยเห็นไหมครับครับตรง
วันนี้วิทยากรนะคะเราก็ได้เชิญอาจารย์นะคะจากทางวิทยาลัย
แดงหยอกนี่นะครับ เออเหตุผลก็คือดินผมมันมันปลูกอะไร
อะไรนะ
อ่า
นึง
ที่พี่พูด
มมทรใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับคือปลูก
อ่าครับ
ค่ะค่ะ
ผัก
มีอาจารย์มานะคะแล้วก็จากค่ายทหารพันธุ์ดีนะคะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการเกษตรในค่ายนะคะ
การทำโตขึ้นมาโตผมเนี่ยกวาง หนึ่งเมตร ยาวสามเมตร
อืม
ค่ะ แล้วก็
ห้ามได้ครับ
จะมีวิทยากรเกี่ยวกับการด้านเก็บตัวอย่างดินการวิเคราะห์ดินนะคะจากเจ้าหน้าที่สถานีพัฒนาที่ดินนครศรีธรรมราชค่ะ
คนห้าม ได้ ผมก็ห้ามเอาไว้ในรูที่ผมสร้างนี่แหละ รูขนาดหกคูณสิบสองเนี่ยโจทั้งหมด
ครับ แล้วก็นอกจากนั้นครับผู้เข้าร่วมอบรมในวันนี้ครับยังมีเอกสารดีๆครับผมไปเปิดดูในเล่มนี้นะครับ
เก้าโต ที่เท้าเปลง อยู่ในเบื้อง มุงหลังคา
อ่ามีรายละเอียดนะครับของดินการจัดการดินดูแลดินบริหารดินนะครับสูตรผสมดินต่างๆนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย
เอาตาข่ายกันรอบๆซึ่งก็ เขาจ่ายเล็กมาแล้วก็นะพอผม คำนวณเรื่องก็มันเข้าใจนะ
ในเนื้อหาของวันนี้ครับจะเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะครับของ
ผมลองใจมาแล้วตอนนี้ เจ็ดปี
อ่าเรียกว่าเป็นฐานรากของงานเกษตรเลยทีเดียวครับ
เรียนตาข่ายประมาณสามถึงสี่ปีตาข่าย
ดินน้ำนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นฐานสำคัญนะครับ
กันแม่ดินเลย รอบนึง
อ่าเนื้อหาของวันนี้ครับอ่าต้องขอบคุณทางสถานที่แล้วก็อ่าทางปีประนอมปราบแก้ว
แต่ทีนี้เป็นตาข่ายแบบซอง ลงทุนอย่างเดียวครับตอนที่
ค่ะ
นะครับแล้วก็อยากเชิญชวนจริงๆครับว่าองค์ความรู้ทั้งหมดนะครับ
โตประมาณปันห้า ปันห้านะก้าวเข้าไปดูแลตัวเอง
ที่ได้จัดอย่างต่อเนื่องพวกเนี้ยครับถูกทำให้เป็นต้นแบบอยู่ที่นี่แล้วนะครับพี่
ผมไม่ได้คิดเพราะว่ามันจะต้อง สูง
ใช่ค่ะ
เจครับ
ต้นทุน
เจครับอ่าวันข้างหน้าครับเวทีหน้าถ้าเรามีโอกาสได้เจอกันหรือว่าพื้นที่ไหนที่พี่เจจะไป
และการลงทุนกำไรในการผลิต พอเปิดในโรงเรือนแค่นี้แล้วก็ตามว่าทั้งหมดนี่อะไรผมว่าเราตามมุ่งได้
ทำกิจกรรมเหล่านี้อีกเดี๋ยวพี่เจได้ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมอีกนิดนะครับ
ที่แป้งก็คือ
ค่ะ
พลาสติกกับมุง
ค่ะส่วนในส่วนของพัฒนาที่ดินนะคะก็จะมีการอบรมหมอดินอาสานะคะประจำหมู่บ้าน
พลาสติกได้ ซึ่ง พอชื่อปั๊บเนี่ยไอ้หน้ากว้างของมือหน้ากว้างของพลาสติกเนี่ยที่แป้ง
ประจำอำเภอนะคะ ประจำทุกปีนะคะ แล้วก็ในปีนี้นะคะ เราก็ได้เลือก เอ่อ
ก็คือมันเป็นแป้งกระเทียมตรงนั้นแหละครับ
ไร่ธิดาวันนะคะเป็นเอ่อ
เอาแป้ง
สถานที่จัดฝึกอบรม เพราะว่าที่นี่นะคะมีการสามารถศึกษาดูงานได้ด้วยนะคะ เป็น เอ่อ เป็นแหล่งรวมพืชนะคะ แล้วก็เป็นไร่นาสวนผสมนะคะ ที่สามารถเรียนรู้ได้ทุกด้านเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงปศุสัตว์แล้วก็ด้านการเกษตรต่างๆนะคะ และในสำหรับในปีหน้านะคะ เราก็จะเปลี่ยนสถานที่นะคะ อาจจะเป็นตำบลนาหมอบุญ ตำบล ตำบลสามตำบลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บ้านชะอวดเราก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อได้ศึกษา เอ่อ พื้นที่นะคะ ให้ทั่วถึงนะคะ
ครับเยี่ยมดีจังเลยนะครับพี่เจอ่าทางฟังเพลินแล้วก็ฟังแล้วเนี่ยเนื้อหาสาระเนี่ยครบถ้วนมากๆเลยครับถ้าเกิดว่าเกษตรกรเราเนี่ยครับต้องการอ่ารายละเอียดเพิ่มเติมสนใจติดต่อหรือก็ใช้บริการนะครับในส่วนที่ที่เราทำกันอยู่ตรงนี้สำนักงานอยู่ที่ไหนอย่างไรครับพี่เจครับ
ค่ะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ ที่ศูนย์ราชการนาสารนะคะ ทางสถานีพัฒนาที่ดินเลยนะคะ อยู่เยื้องกับขนส่งจังหวัดเลยค่ะ
ครับ
จะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ อยู่เยื้องกับขนส่งจังหวัดนะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ
อืม
สามารถติดต่อได้ตลอดเวลาราชการนะคะ
ครับ
ศูนย์เจ็ดห้า ค่ะ สามเจ็ดแปด หกศูนย์เก้า ค่ะ
โอเคครับพี่เจครับก็ต้องอ่ากราบขอบพระคุณนะครับทางพี่เจมากๆเลยครับในเทปนี้ได้ให้ทางองค์ความรู้นะครับสาระแล้วก็อ่าเนื้องานในอนาคตนะครับแล้วภารกิจของหมอดินครับที่หลายๆคนยังไม่ทราบครับวันนี้อย่างน้อยเราได้รู้จักกันคร่าวๆแล้วเนื้อหานะครับเชิงลึกถ้าเกิดว่าสนใจอะไรเพิ่มเติมครับพี่เจได้ให้สถานที่ไปแล้วเนาะ
ค่ะ
นะครับสำหรับเทปนี้ขอบคุณพี่เจแล้วก็ขอบคุณทางท่านอ่าผู้ชมนะครับที่ติดตามเรามาโดยตลอดนะครับเทปนี้ลากันไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ